เราไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อนักการเมือง เราไม่ได้แก้การเมืองรัฐธรรมนูญเพื่อกลุ่มการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับแต่เราแก้เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เราแก้เพื่อเอาอำนาจ กลับคืนไปสู่มือของเจ้าของที่แท้จริง นั่นก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน รัฐธรรมนูญไม่ใช่ข้อตกลง ของกลุ่มผู้มีอำนาจ แต่คือข้อตกลงร่วมกัน ของคนไทยทั้งประเทศว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร รัฐธรรมนูญดีเป็นจุดเริ่มต้นของการเมืองดี การเมืองดีคือประชาธิปไตยดีแล้วหลายอย่างที่ดีจะตามมาครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถามว่าเขียนขึ้นมาแล้วมันแก้ยาก ทำไมแก้ยากเพราะอะไรก็ต้องตอบแหละครับว่าถ้าเปรียบเป็นโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเก่าครับมีการเขียนในบางช่วงเป็นลักษณะตัดแปะพอเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นรุ่นเก่าปุ๊บเนี่ยมันก็อัพ iOS ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีคนล็อกเครื่องไว้ครับไม่สามารถอัพ iOS ได้ ต้องชี้ชัดๆนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จะดีกว่าเดิมอย่างไรเราต้องไม่ปล่อยให้เกิดรัฐธรรมนูญแบบที่เรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญกล่องสุ่มคือรับไปก่อนสั่งซื้อไปก่อน พอเจนนี่ส่งมาให้ก็ไปแกะว่าในกล่องสุ่มมีอะไร หรือเป็นรัฐธรรมนูญที่เราไม่สามารถรู้เลยว่าข้างในคืออะไรหรือบางครั้งอย่าไปเขียนเช็คเปล่าให้กับคณะผู้ร่าง